เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นายวิศวะ ศศิสมิท ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรม โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ และเครือข่ายเด็กไทยฟันดี สานฝันเครือข่าย ขยายคุณค่า พัฒนาเด็กอ่างทอง พร้อมมอบกิตติบัตรแก่โรงเรียนที่ผ่านเกณฑ์ประเมิน โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ณ อาคารสำนึกรักบ้านเกิด องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง นายแพทย์ทรงวุฒิ ปุตตมัย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอ่างทอง กล่าวว่า ตามที่กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข ได้นำโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ มาเป็นกลยุทธ์หนึ่ง ในการส่งเสริมสุขภาพเด็กในวัยเรียน และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอ่างทอง ได้ขอความร่วมมือจากโรงเรียน ในการดำเนินการโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพมาอย่างต่อเนื่อง และได้ต่อยอดการดำเนินงานด้วยโครงการเครือข่ายเด็กไทยฟันดี เพื่อส่งเสริมด้านทันตสุขภาพ และลดปัญหาฟันผุในเด็กนักเรียน จากการประเมินโรงเรียนตามเกณฑ์มาตรฐาน การประเมินโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพของกรมอนามัย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวน หนึ่งร้อย โรงเรียน พบว่าโรงเรียนผ่านเกณฑ์การประเมิน โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ระดับเงิน จำนวน หก โรงเรียน ระดับทองสมัยแรก จำนวน สิบสอง โรงเรียน ระดับทองสมัยที่สอง จำนวน สอง โรงเรียน ระดับทองสมัยที่สาม จำนวน แปด โรงเรียน ระดับทองสมัยที่สี่ จำนวน สามสิบ โรงเรียน ระดับทองสมัยที่ห้า จำนวน สี่สิบเอ็ด โรงเรียน ซึ่งเมื่อรวมกับโรงเรียนที่ผ่านเกณฑ์ประเมินในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ยังมีผลรับรองอยู่ พบว่าโรงเรียนผ่านเกณฑ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายของกระทรวงสาธารณสุข สำหรับโครงการโรงเรียนเครือข่ายเด็กไทยฟันดี ได้ส่งโรงเรียนเข้าร่วมโครงการเข้าประกวดโรงเรียนเครือข่ายเด็กไทยฟันดีระดับเขตจำนวน สิบ โรงเรียน พบว่าทั้ง สิบ โรงเรียนผ่านการประกวดในระดับดีมาก และในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมงานจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบ คน ณรงค์ชาติทรัพย์สินถ่ายภาพ ว่าที่ร้อยตรีวิมุตติไอรากุลวัฒน์ สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทองรายงาน